สวัสดีครับประธานครับสวัสดีครับ
บอกว่าคุณลองเราบอกว่ามาคอยตั้งนานแล้ว
ครับรู้ครับ ครับผม
เยี่ยมเลย หงทองเรานี่แน่นอนเลยหงทองเลยสวัสดีลูกสวัสดี อ๋อ นักมวยฝรั่งเศสแม่
อันนี้แชมเปี้ยน
ท่านครับนี่
หลายเส้นนะ
คุณแบงค์ครับผู้ดูแลผู้จัดการครับคุณแบงค์ครับท่านนะ
ได้ครับสวัสดีครับแฟงครับ
ของค่ายมวยเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเป็นคนดูแล
How do you think about Thailand? You love Thailand?
Ah, it's great.
Okay. And where are you from? All
All from France.
From France. All from
We're from the U S.
You from?
United States, America.
Okay. What state?
California.
Oh, California. My sister, my sister stay there.
รถพัด
Oh, and very nice, very nice.
Uh-huh. And uh, uh, about France,
Yeah.
I visit there many, many, many times. Yeah, the Eiffel
Can you can you speak
and the I'm
ครับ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  เดี๋ยวครับ a little bit a little bit
อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังที่เรามาเยี่ยมค่ายนะครับ
ยูทูบเดี๋ยวไป
หงทองแล้วก็ชวนดรลลิตา ฤกษ์สำราญ ผู้สมัครสสสร้างอนาคตไทยแวะมาเที่ยวด้วยครับ
ได้เลย นั่งเลย
นี่นี่ท่านมาอยู่ข้างๆเลยท่านมาอยู่ข้างๆเลย
ไม่ต้องนั่งนั่งนั่งเลยจะได้เด่นฉันนั่งเลยนั่งฝรั่งเขาเนี่ยจะได้เด่นนั่งไปอ้าวโอเคนั่นแหละเอาไปเอาเลยพูดไปพูดไป อย่า ชีพเดี๋ยวเอาไปลงเลยลงเข้าพูดด้วยเออ อันนี้เยี่ยมค่ะถนนที่วิ่งกันอยู่เนี่ยค่ะเป็นงบประมาณที่สสลลิตา ได้มาพัฒนาตั้งแต่สสสมัครสุนทรเวช
ยอดเลยครับ
ใช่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 
อ่าอ่า
เอาโอเคโชว์เลยโชว์
มามาเปลี่ยนกันหน่อย Come on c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 ome on let's go up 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 knee up up move yeah boost kick boost kick hook yeah step up elbow up up yeah one one two up one one two up up one two hook up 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 step up good job two kick two up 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 two up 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 step up up elbow up up knee up hey hey Get in.
โชว์ Come on
Good job. Two. Up. Uh, hook. Uh, hook. Uh, hook. Good. Hook. Up. Up. Kick. Twelve. Up. Oh, beat in. Uh, ten kick. Up. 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 Uh, ten go. Up. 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 Oh, very good. Uh, move up. Uh,
อาชีพแชมป์แชมป์
up. Good job. Elbow. Up. Swing back out. Back. Look, yeah, again. Up. Up. Oh, one more. Up. Oh, beat in. Okay, one more time.
คาดเลย
One more time.
คาดเลยลูกคาดเลย
Okay. One more time.
โอ้ตัวจริงไม่ตัวจริงไม่ดำนี่
Okay, go. Twenty, twenty, go.
โอ้โห
Go up. Oh, very good. ไปถ่ายรูปข้างล่างถ่ายรูปสวัสดีครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนพี่ตายมุมนี้เลยอยู่ข้างหลังถ่ายรูปข้างๆก่อน
มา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 ยืนหลัง
โอเค
มานักมวยเหงื่อเต็มเลยยืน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 แล้วเอามามาเนี่ยมา
พี่ตาย ยืนตรงนี้เลยมาเข้ามาเข้ามา เข้ามาโอเค let's go
Come on come on come on please please please
อ่ะถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ
อ่าสวยมาก
โอเคโอเค
โอ้โหวันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงครับที่ท่านสสมาเยี่ยมค่ายครับ มวยไทยจะไปทั่วโลกเพราะท่านนี่แหละครับ
ว่าที่สส
เป็น
อดีตสส
เป็นแน่นอนครับท่านครับ
โอเคสมพรปากเขาต้องพวกนี้เขาต้องพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้ว
เป็นแน่
ได้ทุก
อันนี้มันเป็นภาษานั่นอยู่แล้ว
ได้ทุกคน
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่พูดฝรั่งเศสเท่านั้น
แล้วนี่เป็นแล้วจบ
ก็มีอะไรก็มี
แล้วไอ้นี่เข้ามา
เป็นทนายความก็มีเป็นเอ่อเป็นเอ่อวิศวกรก็มี
เนี่ยพูดภาษาไทยยังรู้เลย
ก็ยังรู้พูดเป็นภาษา
ว่าสำเนียง
เป็นวิศวกรก็มีเพราะว่าสามสิบห้าปีไง
สำเนียงอะไร คนคนนี้เป็นเอ่อเป็นวิศวกรกัน architect วะ
เหมือนแจ็คพูดไทยไหนมาแนะนำที่คนไหน
Architecture
architect architect
อ๋อ
มีสถาปนิกก็มีครับ
เหรอ
ครับผม
แล้วทำไมเขามาเขามาถึงสนใจมวยไทยครูเนี่ยพวก architect อันนี้ใครนี่เป็นใครบ้างอันแนะนำทีละคนนี่อ่ะ
ก็เอ่อ ก็ลูกศิษย์ครับมาจากฝรั่งเศสจากสกาบูสกี้ยิมที่ ของซองชันแล้วก็เป็นลูกศิษย์ผมก็มาสอน
อ่า
นี่อาเรียสนี่ชกมวยครับ อ่าคนนี้
อ่าคนที่สอง
นิโคลัส ก็ชกมวย
อ่า
คนนี้อเมริกาคนเดียว คนนี้
อ่า
from United States
อ่า
คนนี้แชมเปี้ยนครับ
คนที่พูดนี่ครับ
นี่คนนี้เป็นอ่า
นี่ครับนี่
วิศวะ
เนี่ยเหรอ
ครับนี่ครับของศักดิ์
เด็ก
นั่นสองสองสามีภรรยา
อยู่นี่เหรอ
ครูครูของศักดิ์ครับ
ครับ
ไอ้ไทยไทยไทยนี่เลยนี่นี่ไทยนี่นี่ที่มาเนี่ยตัว
นี่ นี่ตัวจริงนี่
นั่นน่ะ เนี่ยตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาก็ยืนสิจะได้รู้ว่าเนี่ยอ่านี่ไทยอ่ะเธอนี่ไง
ตอนผมเป็นเด็ก ตอนเป็นวัยรุ่นครับ
อันนี้เป็นวัยรุ่นอ่าตอนเป็นวัยรุ่นครับอ่ะไอ้ห่าอ่ะเอาเลยอ่ะ
ครับ
ข้างๆลูกอันนี้พาดไหลพาดไหลลูกอ่าได้โอกาสอ่าพาดไหลพาดไหลสวยๆอ่า
ก็ปัจจุบันนี้ก็สอนอยู่ที่ปารีสครับ
ดังเลย
สองคนจะทั้งหมดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองคนไปแล้วสิบ
อยู่
ก็มาเดือนกว่าแล้วครับจะสองเดือน
อ๋อบางส่วนก็
ไม่ไม่
นี่เหรอ
หน้าปากซอย
Thank you ครับ Thank you
เด็กผู้หญิงเนี่ยเหรอ
หัวกับเมีย
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อ เอ่อ box เออ you pose and take photo with me okay you pose โอเคอ่ะ วัดเชิงหวายที่ไปถ่ายรูปอ่ะ ชายเมืองสิงห์ ชายเมืองสิงห์ ไป มามาเจอก็ตอนที่เขาเขาเลิกเลิกเดินสายแล้วเลิกเดินสายแล้ว
มั่ง ต้อง สีซองนอมมังกรขาว
มังกรขาว
ศิษย์แก้วประพล หรือคลับหรือคลับซีวีหรือเปโทร
อืม
ศิษย์แก้วประพล มังกรขาว มังกรขาวครับผม
ชมนะโอ้โหดูสิครับเนี่ย
นี่ช้ำดูให้เห็นเข็มขัดด้วย
โอ้โห
นี่แหละของแท้
เออ
ยันเจ็ดสี ยันเจ็ดสีเขาเออฝรั่งชอบ
หน้า หน้าห้องสามถ่ายรูปไหมครับ
หน้าท้ายก็
มังกรขาวนี่เด็กที่ไหนลูก
เออ
ฮะ ร้อยเอ็ดเหรอ
Allez, champion.
ประเดิมสีเสื้อสร้างอนาคตไทย ประเดิมแล้วฮะ
เดี๋ยวชีพคุยกับตุ้มเขานะ บอกว่าพี่ลลิตาบอกนะว่าให้เอา